แนะนำอาหารใหม่ พะแนงเนื้อไข่ข้น สายเนื้ออย่าพลาด อร่อยเด็ด ท็อปปิ้งเยี่ยม เครื่องดื่มอร่อย อร่อยแค่ไหน วิธีทำเป็นยังไง ตามผมมา แนะนำเลยนะฮะ ร้านเน้นดื่มข้างโรงพยาบาลหนองคายนะครับ สโลแกนเยี่ยมครับ ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน ถ้าไม่มีที่ยืนเชิญข้างใน อะไรของเขาวะเนี่ย อ่า ชมบรรยากาศในร้านก่อนนะฮะ บรรยากาศในร้านก็จะแบบออกวินเทจนิดนึงฮะ มีหนังสือพิมพ์เป็นวอลเปเปอร์ มีเคาน์เตอร์ มาถึงบอกก็สั่งนี่ก่อนเลย กาแฟกาแฟ เมื่อคืนหนัก เช้านี้กาแฟไว้ก่อน ก่อนสั่งกาแฟก็โม้นิดนึง ลินเลยครับ น้ำชาฮะ ชามะลิผสมเปลือกส้มอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ก็เอากินกินไปเออแต่ว่าสุดท้ายอร่อยฮะ อร่อย ร้านนี้อาหารแปลกๆนะฮะ เป็นอาหารฟิวชั่นนะฮะ เด็กรุ่นนี้ไม่เห็นเทปคาสเซ็ตไปดูเอา มาดูแล้วกันนะที่พูดถึงอาหารเลยแล้วกัน วัตถุดิบนะฮะ หลักๆ ก็จะมีเนื้อวัวนะฮะ ไข่ไก่ มะเขือพวงพริกสด ข้าวสวย เครื่องปรุงก็เหมือนในครัวของท่าน อันดับแรกก็จุดไฟจวดขึ้นมานะฮะ เสน่ห์ของพะแนงเนื้อไข่ข้นร้านนี้จะไม่ใช้น้ำมันพืชนะครับ จะใช้น้ำเปล่านะฮะ ตั้งไฟให้น้ำร้อนปุ๊บเนี่ย เชฟเขาก็จะเอาเนื้อสัตว์นะฮะ คือเนื้อวัวนี่ใส่เข้าไปนะครับ เนื้อวัวอาจจะมีติดมันนิดๆเพื่อความอร่อยนะฮะ รับรองกินแล้วลีนครับ ไม่อ้วนแน่นอน จากนั้นก็จะเตรียมมะเขือพวงนะครับ อะไรที่มันสุกยากก็ใส่เข้าไปก่อน ใส่มะเขือพวงเสร็จ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเสร็จนะฮะคลุกไปเรื่อยๆนะฮะรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ เชฟเขาก็จะคลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ ดูแล้วมะเขือพวงใกล้จะสุก เติมพริกแกงเข้าไปฮะ พริกแกงนี่เป็นพริกแกงพะแนงนะครับ เป็นสูตรลับของทางร้าน เขาก็จะใส่นมแล้วก็ปรุงรสใส่กะทิเข้าไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะรอจนน้ำเดือดนะครับรอจนน้ำพะแนงนี่เดือดขึ้นมา ก่อนหน้าดีกว่ารอเปล่าๆฮะเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ดีกว่ารอเปล่าๆปี้ๆมาทำไข่ข้นกัน เติมเนยลงไปฮะ อย่าไปใช้เนยราคาแพงครับ เอาเนยที่มีรสชาติเค็มนิดนึง ใส่กระทะเข้าไปนะฮะ เรามีสองเตาก็ใช้เข้าไปทั้งสองเตานี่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 เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเสร็จปั๊บก็ตีไข่เข้ามา ไข่ไก่ก็ฟองหนึ่งเครื่องปรุงก็ดูตามนั้นเลยนะฮะ
Dengan rasa
เท้าตู่จำไม่ได้แล้ว อ่านเอาทำตามก็อ่านเอาใส่ไข่เข้าไปฮะ ไข่นี่จะต้องไม่สุกนะฮะ เพราะมันเป็นไข่ข้น
Ibu
ไฟต้องไม่แรงมากนะฮะ แต่กระทะซ้ายมือที่เป็นพะแนงนะแรงจัดละแรงจัดแรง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 
Kui
พะแนงได้แล้วทีนี้เหลือไข่ ปุ๊บเราก็เอาไข่นะฮะไข่ที่ยังข้นอยู่นะครับยังไม่ถือว่าสุกไม่ดิบนะฮะ เทโปะเข้าไปที่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ ข้าวสวยจะเป็นข้าวหอมมะลิก็ได้ข้าวเกษตรก็ได้ข้าวอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราอยากจะกิน ตักครับ ตักพะแนงที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย จัดให้เรียบร้อย จัดให้เรียบร้อยครับตักครับอย่าให้เหลือเสียดายของครับเนื้อราคาแพง ไม่อยากเล่า story ของเนื้อมาจากไหนใช้เนื้อติดมันบ้างนะฮะจะได้มีสุขภาพดีกันนะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีมัน เชฟมาละ เชฟเสิร์ฟเองครับวันนี้ เดินมาแล้วฮะ จะกินอะไรนะฮะ อาหารเรียบร้อยไปดูเครื่องเคียงครับก็จะมีน้ำซุปนะครับน้ำปลาพริกนะครับ เป็นเครื่องเคียงในการรับประทานชิมครับไม่อยากบอกว่าจานเท่าไหร่ราคาถูกมากมาแล้วจะตกใจ ถูกจนไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้นี่คือร้านอาหารที่ติดแอร์ นี่ไม่มีค่าตัวนะรีวิวเขาฟรีๆเลยนะเนี่ย เพราะว่ากินแล้วรู้สึกอร่อยจริงๆนี่
เดี๋ยวผมจะเอาเข้าปาก
ชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมพะแนงก่อน
อันนี้เขาเรียกชิมนะไม่เรียกกินนะ
นี่ชอบเผ็ดชอบเผ็ดชอบเผ็ด
คำแรกว่าไง ตากดีๆเดี๋ยวล่วง คำแรกยัดเข้าไป แรบ คำแรกลืมลูกลืมเมียอันนี้กินเฉพาะพะแนงก่อนยังไม่กินเครื่องเคียงอย่างอื่นนะอยากรู้รสชาติพะแนงว่าอร่อยแค่ไหน หลังจากได้เครื่องเคียงอย่างอื่นแล้วนี่ตักไข่ใส่ลองดูสิ
แนงใส่เรากินรวมๆกันลอง
ตักพะแนงเพื่อกินให้ครบลูปของเขาและใส่น้ำปลาพริกขี้หนูหน่อย
น้ำปลานิดนึง นี่นะ
ชิมอีกรอบ
เข้าทางตรงนะ
เข้าทางตรงซัดจวดเรียบร้อยนะครับ ก็ยังอร่อยอยู่แต่เลอะเทอะนิดนึง
ไข่ก็อร่อย
มีเปื้อนมือ
แต่มันแดงก็
เป็นคนสกปรก <laughs> แต่ร้านเขาสะอาดนะไอตัวเท้านี่สกปรกเองอ่ะทีนี้ก็เขาเรียกกินแล้วฮะทีนี้ไม่ชิมแล้ว เชื่อไหมจานนี้หมดภายในสามนาที น้ำซุป อืมน้ำซุปเขาก็จะมีหัวผักกาดไม่ใช่น้ำซุปจืดๆอย่างที่เราเคยกินนะฮะน้ำซุปก็จะเหมือน
รวมแล้วอร่อย
น้ำซุปร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะนะ
ครับร้านนี้หนึ่ง
กินไปด้วยพูดไปด้วย
ข้างโรงพยาบาลถนนบางคายนะครับก็ว่าครับ
บ่นไปด้วยไม่รู้ทำให้มันได้อะไรขึ้นมาแต่สุดท้ายครับ
โอเค
อร่อยจริงครับแนะนำฮะ ร้านเน้นดื่มข้างโรงพยาบาลหนองคายนะครับเลยซอย เอ เอส มานะฮะข้างโรงพยาบาลหนองคายกินแล้วไม่ผิดหวัง ร้านเปิดทุกวัน เชฟเนกรอต้อนรับทุกท่านอยู่ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณนะฮะถ้าชอบ ก็แชร์ให้ กดหัวใจให้ แล้วก็กดเป็นรายการโปรดขอบคุณทุกท่านมากครับบ๊ายบาย อี พี หน้าเจอกัน เท้าตู่สายห้าภาพ